สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่ในจักรวาลของซอมบี้ แต่เป็นจักรวาลซอมบี้เกาหลีอันเลื่องชื่อที่มีชื่อว่า Kingdom นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นหนังซอมบี้ที่ทำขึ้นในภาคพิเศษทำแยกจากซีรีส์เกาหลีเรื่อง Kingdom ที่เล่าเรื่องอิงประวัติศาสตร์ในยุคของโชซอนเกาหลี เมื่อพระราชาค่ะทรงประชวรด้วยโรคประหลาด ท่ามกลางเกมการเมืองในราชสำนัก ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากหลังฉายผ่าน Netflix ไปแล้ว 2 ซีซั่นค่ะ ก็มีภาคแยกออกมาให้ชมกันในชื่อ Kingdom Ashin of the North นั่นเองค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไง มารับชมกันได้เลยค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ราชวงศ์โชซอนในประเทศเกาหลีค่ะ ก่อนเหตุการณ์ Kingdom ภาคที่ 1 และ 2 จะเริ่มต้นขึ้น โดยดินแดนของโชซอนตอนนั้นค่ะ แบ่งออกเป็น 2 ฝั่ง ฝั่งใต้ค่ะก็ได้ถูกชนชาติญี่ปุ่นเนี่ยรุกรานไป ทางเหนือก็ระส่ำระสายด้วยอำนาจของชนเผ่าพาจอวี ซึ่งเผ่านี้ค่ะ ผู้คนที่อยู่ที่นี่คือชาวหนีเจินที่ได้มาตั้งรกรากที่นี่ นอกจากนั้นค่ะยังถูกฝึกให้เป็นนักรบตั้งแต่ยังเด็ก แต่ก็มีชาวหนีเจินอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่ได้มาตั้งรกรากในดินแดนของโชซอน อยู่ในหมู่บ้านที่มีชื่อว่าหมู่บ้านซองจอยาอิน หรือหมู่บ้านชายแดนที่ในตอนนี้ค่ะได้ขึ้นตรงต่อราชวงศ์โชซอน ส่วนผู้คนที่ชายแดนแห่งนี้ค่ะ ก็มักจะถูกเหยียดหยามจากชาวโชซอน อีกทั้งกับพวกหนีเจินพาจอวีอีกด้วย จึงทำให้หมู่บ้านชายแดนแห่งนี้ค่ะ ถูกกดขี่ข่มเหงมาโดยตลอดเลยค่ะ ภาพตัดมาที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งมีชื่อว่าอาชิน ลูกสาวของคนในหมู่บ้านชายแดนค่ะ ตอนนี้เธอเดินอยู่ในป่าเพื่อหาสมุนไพรลึกลับชนิดหนึ่ง ซึ่งเธอนั้นเชื่อว่าเจ้าสมุนไพรลึกลับที่เธอกำลังตามหานี้จะช่วยรักษาแม่ของเธอได้ ซึ่งในป่าแห่งนี้ค่ะเป็นที่เล่าขานว่ามีสมุนไพรที่ช่วยฟื้นคืนชีพ ซึ่งมีเพียงภาพวาดของดอกไม้ชนิดนี้ในสุสานเป็นสิ่งเดียวที่บอกเอาไว้ จากนั้นค่ะ อาชินก็เดินทางกลับบ้าน เธอพูดคุยกับพ่อเรื่องสมุนไพรแต่ก็ถูกพ่อนั้นดุใหญ่เลยค่ะ ว่าเธอทำไมต้องฝ่าฝืนคำสั่งของพ่อด้วย พ่อยังบอกอีกว่าในป่านั้นมีชื่อว่าพเยซากุล เป็นป่าที่ทางวังไม่ให้มีผู้ใดเข้าไปโดยเด็ดขาด ใครที่ฝ่าฝืนอาจจะได้รับโทษถึงตาย อย่างนั้นแล้วค่ะอาชินก็ไม่ได้สนใจ เพราะเธอนั้นต้องการที่จะช่วยแม่ให้ได้ค่ะ ภาพตัดมาที่นายทหารคนหนึ่งค่ะ ซึ่งมียศเป็นถึงรองแม่ทัพชูพาจีนของโชซอน ได้มาลาดตระเวนที่ป่าพเยซากุล และได้พบกับศพของทหารหนีเจินพาจอวีนนอนตายอยู่จำนวนมากเลยค่ะ เขาจึงสั่งให้พวกทหารเนี่ยขนศพเหล่านี้กลับไปที่ค่ายค่ะ เมื่อมาถึงค่ายทหารค่ะ จึงได้รู้ว่าศพเหล่านี้ไม่ได้ตายเพราะสัตว์ร้าย แต่ตายด้วยน้ำมือของมนุษย์ คือการสังหารพวกกลุ่มของพาจอวีในดินแดนของโชซอน ถ้าพวกหนีเจินพาจอวีรู้เข้า คงต้องเกิดเรื่องใหญ่โตเป็นสงครามแน่ๆ จริงๆ แล้วค่ะ รองแม่ทัพเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ซึ่งคนคนนั้นก็คือขุนนางในตระกูลแฮวอนโจ เขาไม่พอใจที่พวกพาจอวีนั้นฝ่าฝืนคำสั่งของราชวงศ์บุกเข้าไปในป่าพเยซากุล เขาจึงสั่งสอนพวกนั้นไป ทำให้รองแม่ทัพค่อนข้างลำบากใจและต้องกู้สถานการณ์นี้ให้ได้ก่อนที่จะเกิดสงครามขึ้นค่ะซึ่งเขาก็ได้วางแผนคือเดินทางไปที่หมู่บ้านชายแดนและมอบหมายให้พ่อของอาชินนำข่าวลือไปยังพวกพาจอวีอีกฟากว่ามีพวกพาจอวีถูกสังหารในป่าเพราะถูกเสือขย่ำแน่นอนว่าพ่อของอาชินต้องทำค่ะเพื่อแสดงถึงความภักดีต่อโชซอนเพราะรองแม่ทัพก็ได้ให้สัญญากับเขาว่าในอนาคตจะแต่งตั้งหมู่บ้านนี้ให้ทัดเทียมกับหมู่บ้านในโชซอนเพื่อให้ผู้คนในหมู่บ้านนี้ไม่ถูกกดขี่อีกต่อไปด้านอาชินค่ะก็ได้มาเตือนพ่อว่าอย่าเอาข่าวลือปลอมๆไปแจ้งเพราะมันเสี่ยงมากๆเพราะพวกพาจอวีเป็นนักรบแต่จะมาตายเพราะเสือตัวเดียวมันคงไม่มีใครเชื่อหรอกแต่พ่อก็ไม่ยอมฟังและยืนยันจะทำต่อค่ะในวันต่อมาพ่อของอาชินก็ออกเดินทางแต่แล้วค่ะแม่ของเธอก็อาการทรุดหนักอาชินจึงตัดสินใจเข้าไปในเขตพเยซากูลเพื่อเอาสมุนไพรคืนชีพมารักษาแม่ให้ได้ภาพตัดมาที่พวกของรองแม่ทัพค่ะก็ได้เริ่มแผนที่2คือรวบรวมชาวบ้านออกล่าเสือเพื่อหาหลักฐานว่าข่าวลือนั้นเป็นเรื่องจริงและแน่นอนค่ะมีชาวบ้านพาจอวีแอบปลอมตัวมาเป็นคนในหมู่บ้านนี้ด้วยและในที่สุดค่ะเสือตัวนั้นก็ปรากฏตัวออกมาและก็วิ่งไล่ขย่ำชาวบ้านจนได้รับบาดเจ็บและล้มตายจำนวนมากพวกของรองแม่ทัพก็เริ่มตามเสือไปพวกพาจอวีก็เช่นกันพวกเขาค่ะสามารถล้อมเสือตัวนี้ไว้ได้เสือตัวนี้ค่ะมันไม่เหมือนเสือตัวอื่นๆมันคือเสือซอมบี้มันได้กินกวางที่ติดเชื้อเข้าไปเพราะกวางตัวนั้นค่ะได้กินสมุนไพรคืนชีพซึ่งกว่าจะจัดการมันได้ค่ะพวกเขาต้องเสียกำลังไปอย่างมากจากนั้นค่ะพวกพาจอวีก็ได้พิสูจน์โดยการผ่าท้องเสือออกมาก็พบว่าในท้องของมันไม่มีเนื้อหรือกระดูกของมนุษย์เลยพวกพาจอวีจึงบอกว่าเสือตัวนี้ไม่ได้ฆ่าพี่น้องของเขาแต่เป็นฝีมือของพวกแกแน่ๆพวกเราจะแก้แค้นให้กับพี่น้องเลือดต้องล้างด้วยเลือดด้านอาชินค่ะหลังจากที่เข้าไปในป่าพเยซากุลก็ได้สมุนไพรมาเรียบร้อยแล้วและกำลังจะเดินทางกลับบ้านด้วยความหวังที่จะช่วยแม่แต่แล้วค่ะเธอก็พบกับศพของชาวพาจอวีคนหนึ่งที่พวกรองแม่ทัพเก็บศพไปไม่หมดค่ะศพนี้มีธนูปักอยู่กลางหลังเธอจึงรู้ทันทีว่างานที่พ่อของเธอทำนั้นเป็นข่าวที่โกหกไม่ใช่เสืออย่างแน่นอนเธอจึงเดินทางกลับบ้านค่ะเมื่ออาชินเดินกลับมาใกล้จะถึงบ้านค่ะเธอก็ได้พบกับข่าวร้ายเมื่อได้เห็นคนในหมู่บ้านของเธอถูกสังหารทั้งหมดไม่เหลือใครสักคนแม้แต่แม่ของเธอที่กำลังป่วยหนักก็ไม่เว้นซึ่งคนที่ทำเรื่องแบบนี้ได้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากไอดากันหัวหน้าของเผ่าพาจอวีที่ได้ตามล้างแค้นคนในหมู่บ้านเรื่องที่พ่อของเธอนั้นไปปล่อยข่าวลือผิดอย่างแน่นอนพวกมันเลยมาเอาคืนอย่างสาสมค่ะเธอได้แต่คิดว่ายังไงชีวิตก็ต้องเดินต่อไปอาชินได้จัดการศพคนในหมู่บ้านของเธอทั้งหมดแล้วเดินทางต่อ อาชินค่ะเดินไปยังค่ายทหารเพื่อคุยกับรองแม่ทัพเป็นการส่วนตัว อาชินได้ขอร้องให้เขาช่วยแก้แค้นให้กับพ่อและคนในหมู่บ้านเพราะพวกเขาเนี่ยภักดีกับโชซอนมาโดยตลอด อาชินก็ได้สัญญาว่าจะทำทุกอย่างให้ท่านรอง ขอแค่ช่วยล้างแค้นให้ ไม่ว่าจากนี้อีก 5 ปีหรือ 10 ปีก็ตาม เธอก็จะรอ ด้านรองแม่ทัพค่ะก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของอาชิน จึงได้รับเลี้ยงอาชินไว้ในค่ายทหาร เธออยู่ในค่ายทหารอย่างยากลำบาก นอนในคอกหมู และในทุกๆเช้าค่ะ เธอต้องมาซักเสื้อผ้าให้พวกทหารทำทุกอย่างเช่นคนรับใช้ และอาชินค่ะก็ได้เอาเวลาว่างของเธอนั้นฝึกฝนการใช้อาวุธซึ่งก็คือธนู จนกระทั่ง 10 กว่าปีผ่านไปค่ะ อาชินได้เติบโตเป็นสาวสวย แต่งานที่เธอทำนั้นก็ยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือฝีมือการยิงธนูของเธอนั้นสุดยอดมากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นค่ะอาชินก็ยังได้รับคำสั่งจากรองแม่ทัพให้ไปสอดแนมพวกพาจอวีที่อยู่อีกฟากเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ รองแม่ทัพได้รับคำสั่งให้นำกองทัพออกเดินทางลงใต้ เพื่อรับศึกกับพวกญี่ปุ่น เขาจึงมอบภารกิจพิเศษให้อาชินไปสอดแนมถึงที่ค่ายทหารพวกพาจอวี เพื่อดูว่ามันมีแผนอะไร จะได้เตรียมการรองรับไว้ได้ทันด้วยไฟแรงความแค้นที่เธอมีค่ะ จึงทำตามคำสั่งและก็ออกเดินทางทันที โดยในครั้งนี้ค่ะ เธอลักลอบเข้าไปในค่ายทหารของพาจอวีได้อย่างแนบเนียน แต่สืบไปสืบมาค่ะ เธอก็ได้พบกับร่างของชายพิการที่ไม่มีแขนไม่มีขา นอกจากนั้นยังถูกตรึงไว้ด้วยโซ่ตรวนแน่นหนา เธอจึงเดินเข้าไปดูปรากฏว่าชายพิการคนนี้ก็คือพ่อของอาชินนั่นเอง เขายังมีชีวิตอยู่แต่สภาพร่างกายนั้นย่ำแย่มากๆเลยค่ะ เธอถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เมื่อเห็นสภาพพ่อของตัวเอง และเขาอยู่ในสภาพนี้มานานเป็น10 ปีอย่างทรมาน พ่อของอาชินค่ะ จึงได้ขอร้องให้เธอเนี่ยฆ่าเขาซะ เขาไม่อยากเจ็บปวดแบบนี้อีกแล้ว อาชินไม่อยากทำมันเลย แต่นี่ค่ะเป็นทางเดียวที่จะทำให้พ่อเนี่ยหายเจ็บปวด อาชินเลยตัดสินใจลงมือทำมันด้วยน้ำตา ความรู้สึกนี้ค่ะมันได้ฝังลึกในใจของเธอจนยากที่จะลืมเลือน ก่อนจากไปค่ะ เธอก็ได้เผาค่ายส่วนหนึ่งของพวกพาจอวีจนวอดวาย และเดินทางกลับค่ายที่เธอพักอยู่ค่ะ ซึ่งเมื่อเธอกลับถึงค่ายค่ะ ก็เป็นจังหวะเดียวกันกับพวกกองทัพของท่านรองแม่ทัพได้ออกเดินทางลงใต้พอดี ซึ่งอาชินค่ะก็ได้เหลือบไปเห็นลูกธนูของทหารคนหนึ่งที่เหมือนกับที่เธอเห็นในศพของพวกพาจอวีเมื่อ10 ปีที่แล้วในป่า เธอเก็บความสงสัยนี้เอาไว้ จนกระทั่งกลางดึกในคืนนั้นค่ะ แน่นอนว่ามีทหารอยู่ในค่ายเพียงน้อยนิด เธอจึงเริ่มสืบความจริงของเรื่องราวทั้งหมด อาชินค่ะบุกเข้าไปในห้องของรองแม่ทัพค่ะ และก็ค้นเอกสารทั้งหมดอย่างง่ายดาย และก็ได้เจอบันทึกลับของเขา ในบันทึกเขียนเอาไว้ว่า เขาจำเป็นต้องเสียสละหมู่บ้านซองจอยาอิน เพื่อแลกกับความสงบสุข โดยได้โยนความผิดทั้งหมดว่าเป็นคนในหมู่บ้านชายแดนซองจอยาอิน เป็นคนฆ่าพวกพาจอวีในป่าพเยซากุล พร้อมเอาหลักฐานให้ดู จนเป็นเหตุให้คนในหมู่บ้านนั้นถูกฆ่าตายจนหมดและมีเหลือรอดเพียงหนึ่งคนเพื่อแลกกับความสงบสุขของโชซอนพออาชินค่ะได้อ่านจนจบเธอช็อกมากกับสิ่งที่ได้เจอเพราะกลุ่มคนที่เธอไว้ใจมาตลอดเป็นต้นเหตุของโศกนาฏกรรมทั้งหมดค่ะจึงทำให้เธอเนี่ยแค้นเป็นอย่างมากเธอจึงสังหารพวกทหารในค่ายอย่างลับๆและเอาสมุนไพรคืนชีพปลุกพวกเขาให้ตื่นมาอย่างเชี่ยวชาญและแล้วค่ะพวกทหารก็กลายเป็นซอมบี้เรียบร้อยบันเทิงแล้วแหละค่ะคราวนี้พวกทหารที่กลายเป็นซอมบี้ค่ะก็ไปกัดและแพร่เชื้อให้กับทหารคนอื่นๆในค่ายอย่างรวดเร็วส่วนใครที่คิดจะหนีค่ะอาชินก็ยิงธนูสกัดไม่ให้พวกเขาออกไปเมื่อเธอจัดการเกือบจะเสร็จสิ้นแล้วค่ะนายทหารคนหนึ่งก็มาขอความช่วยเหลือแต่เธอก็ได้ยิงธนูใส่ที่มือของเขาเขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดจนทำให้ซอมบี้ตัวอื่นๆได้ยินเสียงก็กรูกันเข้ามากัดกินเขาอาชินค่ะจึงจัดการราดน้ำมันและจุดไฟเผาเพื่อทำลายหลักฐานค่ะจากนั้นเธอก็ได้เดินทางกลับไปยังหมู่บ้านชายแดนพร้อมกับนายทหารนายหนึ่งเพื่อเอาเขาเนี่ยมาเป็นอาหารให้กับคนในหมู่บ้านที่ตอนนี้กลายเป็นซอมบี้ทั้งหมดเธอนั้นแอบใช้สมุนไพรคืนชีพให้กับพวกเขาในเหตุการณ์เมื่อ10 ปีที่แล้วและเลี้ยงพวกเขามาโดยตลอดด้วยโซ่ตรวนที่ขังเอาไว้อย่างแน่นหนาและเธอนั้นค่ะก็ได้ใช้เวลาว่างศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพรคืนชีพจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงใช้ได้อย่างเชี่ยวชาญอาชินค่ะจึงได้ออกเดินทางอีกครั้งเพราะตอนนี้ค่ะเป้าหมายของเธอก็คือสังหารทุกคนในโชซอนและพวกพาจวีเพื่อเป็นการแก้แค้นในสิ่งที่พวกมันได้ทำกับครอบครัวของเธอ เธอได้เดินทางไปยังหมู่บ้านชายแดนในโชซอนที่มีชื่อว่าอุยจูเพื่อเสนอขายสมุนไพรคืนชีพให้กับหมอที่ชื่อว่าอีซึงฮีพร้อมกับวิธีใช้ ซึ่งหลังจากนั้นค่ะก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือเหตุการณ์ในคิงดอมภาคที่ 1 และภาคที่ 2 นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นค่ะอาชินก็ได้เดินทางไปพบกับไอดากัน หัวหน้าของชนเผ่าพาโจวี ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ อาชินก็ได้ง้างธนูแล้วก็ยิงไปที่พวกเขา และหนังก็จบลงค่ะ
หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือหากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา O2 Studio ด้วยนะคะ ดูหนังเต็มเรื่องได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ